สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ จากเพจ เฟซบุ๊ก ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ขออนุญาตนำมาอ่านให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลด้วยค่ะ ท่านได้เขียนบทความไว้ดังนี้ค่ะ นางน้ำตานอง พลันที่นางแห่งแคนาดา ประกาศยุติบทบาทคดีลุงพล ทำให้ เอฟ ซี ต่างตกอกตกใจกันไปใหญ่ เพราะนางคือตัวแทน หรือปากเสียงที่ออกมาปกป้องลุง ด้วยคำพูดอมตะว่า นางจะช่วยลุงเอง ซึ่งเป็นคำพูดขณะที่ลุงจะถูกเล่นงาน เมื่อต้นปี หกสี่ ซึ่งคำพูดนี้ สื่อหลากหลายฉบับนำไปเสนอข่าวคึกโครม นางแม้จะเป็นหญิงตัวเล็กๆ แต่เสียงของนางยิ่งใหญ่กว่าเสียงชายอื่นมากมาย เพราะนางมี เอฟ ซี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจำนวนไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายก อดีตนักการเมือง หรือข้าราชการผู้ใหญ่ในปัจจุบัน ทนายรู้จักนางหลังจากที่นางได้แสดงผลงานในการปกป้องลุงครั้งแรก ด้วยคำพูดว่า นางจะช่วยลุงเอง จนทำให้ตำรวจต้องกลับไปตั้งหลักใหม่ แต่ในกลเกมครั้งล่าสุดนี้ ที่มีข่าวเรื่องการข่มขู่พยาน และเรื่องคัดค้านการประกันตัว และเรื่องชายคนหนึ่งลงไปกกอก และมีผู้ใหญ่ในสตช.ตามลงไป เมื่อ สองสาม วันก่อน ทำให้แผนงานสะดุดลง ต้องปรับเปลี่ยนแผนงานใหม่ อันนี้ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่แห่งสตช.ที่ยังมองเห็นความยุติธรรม ที่มีคำพูดหลุดมาถึงหูทนายว่า แขวนคดีดีกว่าที่จะให้ทำเรื่องแบบนี้ แต่พลันที่นางและคุณนุ้ยแห่งฮอลแลนด์ รวมทั้งทนายถูกรุมด่า แทนได้รับคำชม ทำให้ผู้ใหญ่ที่เคยหนุนหลังนาง ประกาศถอนตัว ถอยห่างออกไปจากเรื่องนี้ ทำให้นางต้องโดดเดี่ยว เหลือเพียงนุ้ยแห่งฮอลแลนด์เท่านั้น ที่ยังเป็นเพื่อน ผลงานของนางที่ผ่านมา ทนายถือว่านางทำเสร็จแล้ว เพราะนางสามารถทำให้มีทนายออกมาช่วยลุงในคดีชมพู่ชัดเจน ดังนั้นเมื่อลุงมีทนายแล้ว นางจึงถือว่านางหมดหน้าที่ในสิ่งนี้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ของทนายรับช่วงต่อไป สำหรับทุนรอนต่างๆ นางก็ไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครอีกแล้ว และถ้าใครใคร่จ่ายก็จ่าย ใครไม่ใคร่จ่ายก็ไม่ต้องจ่าย นางไม่ขอรับรู้หรือรับทราบ ส่วนนางเองไม่เคยเอาบัญชีของญาติมารับบริจาคแต่อย่างใด อันนี้ทนายขอรับรองว่านางพูดจริง แต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อ ก็เป็นสิทธิของแต่ละบุคคล เพราะนางเบื่อการถูกใส่ร้าย เข้าข่ายทำดี ไม่ได้ดี นางบอกกับทนายว่า นางจะไม่ทอดทิ้งลุง แต่จะทำหน้าที่เพียงการวิเคราะห์คดี แต่ด้านการเงิน นางและผู้ใหญ่ของนาง ขอจบบทบาทนี้ตลอดกาล อันเนื่องจากมี เอฟ ซี เมืองไทย เตรียมหลักประกันไว้ให้แล้ว ถ้าจำเป็น ส่วนทนายก็มีผู้รับไปแล้ว ส่วนทนายเองเมื่อมีบางคนต่อว่า ด่าทอ ว่าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีทำไม แถมการไปวิเคราะห์คดี กลายเป็นว่าเป็นการชี้นำตำรวจ ทั้งที่ความจริง เป็นการเปิดโปงแผนการ และช่วยทำให้แผนการดังกล่าว เดินต่อไม่ได้ ต้องปรับแผนใหม่ สิ่งที่ทำควรจะได้รับคำชม แต่กลายเป็นด่า ก็เลยทำใจ ยืนดูเขาชกกัน ดีกว่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน คนเราไม่เคยมีใครรอดพ้นภัยอันตรายได้ถึงสามครั้งติดต่อกัน แต่ลุงผ่านไปสองครั้งแล้ว โดยทั้งสองครั้ง ทนายก็หลงเดินเข้าไปในเส้นทางนี้ แต่ครั้งต่อไป ทนายจะไม่แตะต้องอะไรอีก แม้จะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เข้าสุภาษิต หมูเขาจะหาม อย่าเอาคานเข้าไปสอด ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล หลังจากที่โพสต์นี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์ เข้ามาแสดงความเป็นห่วงกันมากมายเลยค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างมาอ่านให้ฟังนะคะ ท่านแรกกล่าวว่า หดหู่จังค่ะ ไม่อยากให้คุณทนาย หรือน้องนางถอดใจเลยค่ะ แล้วทีนี้ใครจะเป็นปากเสียงให้ลุงพลล่ะคะ เราทำความดี เรียกร้องความยุติธรรมให้กับลุงพล คอยขัดแข้งขัดขา ผู้ประสงค์ร้าย เอฟ ซี ลุงพลเข้าใจ ยกย่องและศรัทธาคุณทนาย และน้องนางดี ส่วนพวกที่ตำหนิและต่อว่านั้น คือพวกที่ไม่หวังดีทั้งนั้น อยากให้คุณทนายและน้องนางสู้ๆต่อไป อย่าเพิ่งถอดใจเลยค่ะ พวกไม่หวังดีจะได้ใจ สู้ๆต่อไปนะคะ ท่านต่อมากล่าวว่า ท้ายที่สุดแล้วสำหรับชีวิตลุงพล คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดค่ะ สู้กันต่อไป ดิฉันยังคงเชื่อมั่นในความเป็นธรรม และยุติธรรมในประเทศไทยที่รักของเราค่ะ ถ้าเกิดมีการกระทำที่เลวร้ายดังกล่าว ได้ทำลายชีวิตของครอบครัวของลุงพล บ้านเมืองประเทศนี้ ประชาชนตาดำๆคงอยู่ยากค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า คนต่างจิตต่างใจ หากสิ่งที่ท่านทำคือบุญ เห็นนกกาตกน้ำ ยังอดเวทนาสงสารไม่ได้ นี่คนมีชีวิต ทนายทำถูกที่สุดแล้วค่ะ ส่วนการช่วยคน ใครมีวิธีไหน ก็สุดแต่ความสามารถ แต่ถ้าผูกขาดความช่วยเหลือ อาจไม่สำเร็จ ขอให้ทนายช่วยให้ถึงฝั่งนะคะ วันนั้นท่านช่วยไม่หวังคำขอบคุณ จะสนใจอะไรกับคำด่าทอ จากผู้ใจไม่บริสุทธิ์ เขาไม่เข้าใจการช่วยคน ด้วยความปรารถนาดี โดยไม่ได้รับผลหรอกค่ะ ทางช่องก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล และคุณนาง รวมถึงคนที่ช่วยเหลือ และหวังดีกับครอบครัวลุงพลด้วยนะคะ ขอขอบคุณบทความของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ